สวัสดีครับ ผมนายธนพลเตชะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2
และดิฉันกัญญารัตน์สานันท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์ห้องน้ำของโรงเรียนเราค่ะ แต่จะเป็นโซนหญิงนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วตามมาเลยค่ะ และนี่คือภายในห้องน้ำของโรงเรียนเรานะคะ โดยจะมีการแบ่งสัดส่วนอย่างเป็นชัดเจน โดยจะมีการให้แต่ละห้องนะคะผลัดกันนำตัวแทนนะคะมาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูนะคะว่าสะอาดจริงหรือไม่ จะมีเป็นชักโครกกด ที่กดน้ำสะดวกสบายถูกสุขลักษณะนะคะ หลังจากที่ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีโซนตรงนี้ค่ะก็จะมีสบู่ล้างมืออย่างครบครัน แล้วก็จะมีอ่างล้างมือเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามานะคะ ได้ทำความสะอาดล้างมือก่อนที่จะออกไป
สวัสดีครับพบกับผมนายธนพลเตชะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 วันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปดูห้องน้ำชายของโรงเรียนละลมวิทยา จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ครับส่วนโซนนี้นะครับเป็นโซนของห้องน้ำชายนะครับ โดยในแต่ละสัปดาห์นะครับจะมีตัวแทนนะครับมารับผิดชอบดูแลห้องน้ำนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเคสห้องนี้นะครับก็พี่ม.6/2 ก็จะมารับผิดชอบนะสัปดาห์ไปสุ่มดูว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่ามาครับ อันนี้นะครับเป็นม.5/3 นะครับมาดูแลตรงนี้ครับ มีชักโครก ใช้งานสะดวก ครับ เดี๋ยวมาดูห้องนี้กันบ้างนะครับ มีชักโครกใช้งานสะดวกครับ หลังจากที่เราทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้ว บริเวณทางโซนด้านนี้ก็จะมีสบู่และเจลแอลกอฮอล์เตรียมไว้ให้เราได้ล้างมือก่อนที่เราจะออกไปด้านนอกครับ สรุปแล้วนะครับ ห้องน้ำของโรงเรียนเราไม่เพียงแค่สะอาดและน่าใช้ แต่ยังสะดวกสบายเหมาะกับนักเรียนทุกคนครับ
และหวังว่าทุกคนจะช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอรับคลิปวิดีโอดีๆ จากพวกเราต่อไปครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ